สวัสดีค่ะ ชื่อมุกนะคะ จากคณะวิศวกรรมเคมี ซี เอช อี ค่ะ ร้องนำค่ะ
สวัสดีครับชื่อเบนซ์นะครับจากไอทีครับเล่นกีตาร์ครับผม
สวัสดีครับโก้ครับ เทคโนโลยีการเชื่อมจากวทอครับ เล่นกีตาร์ครับ อารมณ์นะครับก็มาจากการรวมคำระหว่างคำว่าอโรมาแล้วก็คำว่าไมนะครับอโรมาแปลว่า กลิ่นหอมนะครับ แล้วก็คำว่าไมแปลว่าอ่อนโยนนะครับ รวมกันก็จะได้ความหมายว่ากลิ่นหอม ละมุนนะครับ ซึ่งเอามาใช้กับดนตรี Acoustic ก็แปลว่ากลิ่นหอมละมุนของดนตรี Acoustic ครับ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเชื่อว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลยเมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผัน
เนี่ย
เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กันเกิดอาการ
เป็นนางเงือก ไปสนุกกับพวกเราบนเวทีได้เลยค่ะ